สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ไม่ใช่ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Top Troops กันนะครับผม Top Troops เออ ก็ที่ผมเลือกที่จะมาเล่นเกมนี้ เพราะว่าผมดูอันไอ้นี่ ไอ้นี่ เอ่อ ดูโฆษณาของ Another Eden แล้วแบบว่า เฮ้ย เกมนี้น่าจะสนุกแล้วเนี่ย มันเป็นคล้ายๆแนว Tower Defense แต่ที่ไหนได้ครับผม เปล่าเลย มันเป็นเกมอย่างเงี้ย พอมีมี monster อะไรเงี้ยเอามา merge กันครับผม ไม่มีอะไรเลยครับผม แบบว่า เนี่ย เป็นเอามอนมา merge กันนี้ใช่ไหม เออ แล้วก็ไปตะลุยด่านไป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 ตะลุยด่านนะผมเนี่ยตรงบาโดเนี่ย เนี่ย auto ไอโอ้โห แบบ auto idle ธรรมดาธรรมดาปกติเลย อืม เนี่ยครับผม ทั้งเกมมีแค่นี้เลยนะ การต่อสู้อะเป็นอย่างนี้หมดเลย อืม เท่าที่ผมเล่นมานะ อืม ณ ถึงตอนนี้ มันอาจจะมีแบบไม่ มันอาจจะมี Tower Defense ให้ผมเล่นเหมือนอย่างที่ผมเห็นก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่บอกเลยว่าผิดหวังนะ ผิดหวังนิดนึง โอ้มึงนี่นี่คือธาตุเนาะ เออ ใครแพ้ธาตุไหนอะไรอย่างงี้ อืม ห้าธาตุพื้นฐาน อืม มากับเมือง ส่วนถ้าเกิดผมมา เออ เปิดตัว โอ้โห สุดยอดทุเรศมาก ได้ขยะมา อือหือ ผมเอานี่ไว้ตรงไหน โอ้อยู่นี่ อยู่นี่ สี่ตัว โอ้ อืม อ๋อ โอเค ได้แล้วนี่ อ้าว อืม ได้ละ อืม ปึ๊บ และแล้วก็ไม่ได้ต่อไป โอ้โห เดี๋ยวก่อน แม็ก อ๋อ เงินเต็ม เดี๋ยวก่อนนะ อืม เอ้ย ถ้าเกิดเงินเต็มอย่างนี้ อัปเกรดนี่ อัปเกรดนี่ กดไปเลยเสียเวลา อืม อืม เงินก็เต็มอีกตามเคย โอ้โห สุดๆไปเลย อืม level up แถมได้เงินอีกต่างหาก อือหือ ไอ้พวกนี้ก็เป็น ไอ้นี่ อ้าว Battle Pass โอ้ เพิ่งเปิดเหรอ อ๋อ แล้วได้เงินด้วยนะ <laughs> อ่า ครับผม อืม ก็อาชีพมงอาชีพเมนนะบอม mission อืม อืม แล้วนี่ก็ต้องจ่ายเงินนะ เออ โอ้ อืม แล้วนี่ก็ arena เนาะ ไม่ ไม่มีอะไรเลยครับผม อืม ก็คือ arena นั่นแหละ อืม เดี๋ยวก่อนนะ ออกไงล่ะเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ ลืม อืม building โอ้ สร้างพวกนี้ได้ โถ่เอ้ย ทำ กำลังทำไอ้นี่อยู่ หนึ่งร้อยเนี่ย อือหือ ก็ มา เนี่ย ไอ้พวกนี้ผมอยากรู้จริงๆเลยว่ายังไงกันแน่เนี่ย เนี่ย น่าจะเป็นอันนี้ผมที่ผมอยากเล่นนะ ต้องเลเวลสิบห้านะ เออ โห รอกันชาติหนึ่ง แต่ว่าผมเบื่อแล้วอะเกมเนี้ย <laughs> เล่น เพิ่งโหลดวันนี้เองนะ เพิ่งโหลดวันนี้แล้วเล่นแป๊บแป๊บก็แบบ เออ พอละเกมนี้ <laughs> เออ ก็ทำนองนี้ครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเล่น arena กันหน่อยดีกว่าไหมอืม อืม ตัวนี้แล้วกัน มา อืม auto โอ้ สิบเอ็ดตัวแล้วเหรอ อ๋อ ผมไม่รู้ไอ้พวกนี้มาไปเอาไอ้พวกนี้มาจากไหนนะ เปิดกระจะปองกันได้มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าคือ ผมแบบว่า เฮ้ย ทำไมเขามีอย่างนั้น ทำไมผมถึงไม่มีบ้าง อย่างนี้เลยครับผมเนี่ย ก็แค่นี้แหละ บอกแล้วไม่มีอะไรเลยครับผม <laughs> อืม เออ โห ดู ที่ที่ดีๆหน่อยคือนี่ครับผม ผมเปิด ผมเปิดได้ระดับ Legendary มาสองตัวจากการเปิดเพียงครั้งเดียวอะ พอแบบว่า มีการ์ดครบสิบใบใช่ไหม เออ ผมก็ไปเปิด แล้วก็ได้ Legendary มาสองตัวเลยครับผม อืม เนี่ย โคตรเฮ โคตรฮาเลย เฮมาก เฮฮามาก มา มาดูคาจะปองกันหน่อยเนาะ เออ unique ดูมันอะโคตรแพงอะ พันแปด พันแปดอะ เพื่อที่จะกดไอ้นี่อะ สุดยอด ก็แค่นี้ครับผม อืม เนี่ยครับผมอันนี้เลย ผมเก็บครบ ผมเก็บไอ้ชิ้นส่วนอันเนี้ย ครบร้อยใช่ไหม มันจริงๆแล้วมันเอาใช้แค่เก้าสิบครับผม เออ กดไปปุ๊บ โอ้โห ได้ ได้สีเอ้ย ไม่ใช่ ได้ Legendary มา เอ้ย โอ้โห ดูดิ ดูดิ โชคดีจัดๆอ่ะ โอ้โห โชคดีมาก ได้ Legendary เพิ่มมาอีกหนึ่งแล้ว โอ้โห โชคดีจัดๆ เออ แต่ก็นั่นแหละครับผม เกมนี้ก็นะ ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วครับผม ภาษงภาษาเนี่ยไม่มีนะ เออ ไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าภาษาไทยไม่มี อืม Option Language เนี่ยครับผม ภาษาไทยไม่มีนะ เซ็งมาก แต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เนื้อหาเกมนี้ก็คือไอ้นี่เลยครับผม ฝั่งดีสู้กับฝั่งร้าย แล้วฝั่งดีแพ้ แต่ว่าเรายังมี last line of defense อยู่ ก็คือยังมีเมืองนี้อยู่ เมืองที่เรามาตรงนี้เนี่ย เป็นเมืองสุดท้ายแล้ว คิดว่านะ เออ ผมลืมตรงแคลนเนาะ ก็คือต้องรอเลเวลเก้า โอ้โห ดาวนี่มัน อืม อ๋อ auto source เอามี auto source แล้วเหรอ อ๋อ ครับผม ผมไม่เห็น มันเพิ่งมีนะ เออ แบบชัดเลยครับผม เท่มาก เท่ไปเลย ก็ทำนองนี้แหละครับผม ก็สำหรับเกมนี้ก็คือ โอ้ remove เลยนี่ branch อ้าว ไม่ได้ โถเอ้ย เพราะว่าติดอันนี้อยู่ นี่ ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ไว้ค่อยเจอกันเนาะ เดี๋ยวผมกลับไป Octopath Traveler ดีกว่า โอเค แล้วค่อยเจอกันครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ